แมวม่วงแมวม่วงว่าไงน้องแมวม่วง
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ตั้งแต่สมัยโบราณกาลเราย้อมผ้าด้วยสีจากธรรมชาตินะคะ แต่มีอยู่ยุคนึงค่ะ เราเปลี่ยนมาใช้สีเคมี แต่สมัยนี้เราหันกลับมานิยมธรรมชาติมากขึ้นใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติมีหลายเทคนิคหลายวิธีการด้วยกัน วันนี้จะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า Eco Print เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย ใครมีใบไม้ดอกไม้อยู่รอบๆบ้าน สามารถลงมือทำได้ แต่ต้องดูทุ่งแสงตะวันก่อนนะคะ
เกี่ยวไปกับพี่ดีกว่า2-2ไปเลย ยี่ อันนี้เกียร์หนึ่งป่ะ ไปกันเลย ตรงไหนเลี้ยวหรือไปตรง
ในธรรมชาติมีสีสันมากมาย ใบไม้ไม่ได้มีแต่สีเขียว เด็กๆบ้านหนองสนวนเขารู้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ใบไม้ซ่อนสีอะไรเอาไว้บ้าง ต้องติดตามชมค่ะ
นี่ครับ3 ใบนี้เลย
ปั่นกันมาที่ดงยางนา มีต้นยางนาเหลืออยู่แค่ดงเดียวในย่านนี้ จะลองเก็บใบยางไปพิมพ์ผ้าค่ะ
ครับไปแล้วครับขี่คนนะครับ จะยกผลแบบเมื่อกี้นะครับไม่จะหลุดนะครับปั่นออก โทษที
จะไปเก็บอะไรต่อดีนะ ตามมาค่ะ
ขึ้นเกียร์หนึ่งเลย สู้พี่
ริมทางมีใบไม้หน้าตาแตกต่างกันหลายชนิดเลยค่ะ ใบเรียวๆยาวๆนี้คือ ใบยูคาลิปตัสค่ะ น้าแอด คุณอรุณีนิยมกูล เป็นครูพิมพ์ผ้าใบไม้ของเด็กๆ จะเลือกเก็บใบไหนยังไง ถามน้าแอดค่ะ
ไม่มีพี่
เราพี่เมย์ลบ ก็บอกว่าลบเอาไปแค่พอดีอย่าเอาไปเยอะ
มีใบอะไรที่พวกเรายังไม่เคยทดลองมั่งเนี่ยแถวเนี้ย
มีหมดทุกใบแล้วค่ะ
น้องกิ้วอยากจะได้ใบก้างปลาสวยๆข้างบนโน้น ก็ต้องปีนสักหน่อยค่ะ
เอาทั้งกิ่งเลยไหม
ใช่สวยมากเลยเนี่ยใบแก่ๆสี
ก้างปลาเพียบเลย มีแต่ใหญ่ๆครับ
ข้างล่างก็มีสวยๆเหมือนกันนะคะ
เข้าไปเยอะไม่ได้
ตรงนี้มีต้นไม้ขึ้นรกๆรวมๆกันหลายชนิดเลยค่ะน้าแอดสนใจมากเลยเพราะว่ามีใบไม้ดอกไม้เถาวัลย์แปลกตาน่าจะเอาไปทดลองพิมพ์ผ้าเพื่อจะได้สีใหม่ๆค่ะ
อันนี้เกียร์หนึ่งป่ะ
แดดเริ่มร้อนแต่เด็กๆก็ยังคึกคัก ปั่นกันต่อมาถึงต้นที่เป็นสัญลักษณ์แห่งฤดูร้อน กัลปพฤกษ์
นี่ไง อยู่นะ
ดอกสีชมพูอ่อนๆของกัลปพฤกษ์ถ้าเอาไปพิมพ์จะได้สีชมพูไหมคะ
น่าจะสีเหลือง
ทำไมกลีบสีชมพูแต่พิมพ์ออกมาจะเป็นสีเหลืองล่ะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เด็กๆเคยพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้บอกว่าแม้แต่ใบเขียวๆพอพิมพ์ออกมาแล้วได้สีตั้งหลายสีนะคะ
มันอาจจะให้สี เหลืองสีดำสีอะไรก็ได้
สีม่วงครับใบสักเนี่ยครับใบสักสีเขียวแต่ให้พอ เอามาวางแล้วมันก็จะเป็นสีม่วงครับพอเป็นหนึ่งแล้วครับ ก็ต้องเอามาทดลองอะครับถ้าอันไหนทดลองไม่ออกแล้วก็ไม่ทำครับแล้วก็ไปเอาอันอื่นมาทดลองครับ เหินเนินเล่นเหินเนินเหินเนินเหินเนิน
เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูร้อนท้องทุ่งหนองสนวนเต็มไปด้วยสีสันดอกไม้หลากหลายชนิดทยอยผลิบานเจิดจ้าท้าแดดท้าลม ความสนุกของเด็กๆก็เริ่มขึ้นเมื่อปิดเทอมภาคฤดูร้อนมาถึงเช่นกัน ดอกดาวกระจาย ใบชุมเห็ดเทศ
กิ่งนี้หักได้
เปลือกต้นยูคา
เหนื่อยนะครับ
สบู่เลือด และใบไม้ดอกไม้ต่างๆจะเปิดเผยสีสันใดออกมาบ้างต้องติดตามค่ะ
มับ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 
ใบละหุ่งให้สีเขียวเราก็ต้องดูว่าสีเขียวตัดสีอะไร
ครับผม
ใครอยากจะใส่
เด็กๆจะพิมพ์ใบไม้ลงบนเสื้อยืด คิดเอาไว้ในใจแล้วว่า จะต้องทำแบบไหน ใช้ใบอะไรบ้าง
ถ้าแขนเสื้อทำลายหนูพับ
แฟนเสื้อทำลายครับ
มันก็พับมาก็จะได้ใบชุมเห็ดเทศ
น้าแอดแนะนำให้ร่างแบบไว้ก่อน ป้องกันการรักพี่เสียดายน้อง ใบนั้นก็สวย ใบนี้ก็อยากได้
เดี๋ยวลืม
เฮ้ยหรือจะเอาตรงนี้เป็นมะม่วงเฮ้ยเอาเป็นตรงนี้เป็นมะม่วงดีกว่าเนี่ย
ข้างๆแมว
เนี่ย ข้างๆแมวเอาแมวแถวเดียว
อันนี้คือใส่เต็มไหมหรือว่าใส่
แมวน่ากลัวมาก ใบสักครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
แมวสีชมพูหมดหมูสีม่วงหมด
ครับครับ
แล้วต่อละ
แล้วข้างๆก็จะเป็นต่อลายก็จะเอาแบบนี้เลยครับ
ต่อลายก็เป็นใบมะม่วง
ครับ
โทนเขียวม่วง
ครับส่วนแขนแมวครับ
แขนไม่เอา
จะเอาเป็นชนิดดอก
เจ๊มา
ผมจะเอาดอกดาวกระจาย
กิ้ววันนี้หนูทำอะไรมั่ง
ชุมเห็ดเทศแล้วก็
ชุมเห็ด เทศนี่ก็ชุมเห็ดเทศเหรอ
ดาวกระจายครับเอาแค่สี่ทางครับ
สีทางแล้วดาวกระจายหนูอยู่ตรงไหน
ดาวกระจายจะเอาเป็นอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
แล้วตรงกลางไม่มี
ตรงกลางสบู่
ข้างๆแมวเอาแมวแถวเดียว
อันนี้คือใส่เต็มไหมหรือว่าใส่ห่างๆกัน
แมวแถวเดียว
ใส่ตรงนี้จะเอาเป็น
เอาหนูดูนะอันนี้ใบชุมเห็ดเทศสีเหลือง
ตรง ครับ
อันนี้สีส้มเหลืองกับส้มอันนี้เขียว
ครับ ตรงนี้จะเอาเป็นเปลือกยูคา
อ่ะเปลือกยูคาใส่เป็นสี่เหลี่ยมว่าไปสมมุติตามขวางใช่ไหมอ่ะเปลือกยูคาอ่ะ
พอ
เสื้อยืดสีขาว แช่น้ำด่างผสมสารส้มหรือมอร์แดนซ์ไว้ จะช่วยดึงสีจากใบไม้ออกมาได้ดีค่ะ
สะอาดสะอาดล้างแล้ว
นำมาจุ่มในน้ำสนิมอีกครั้ง น้ำสนิมจะเป็นตัวช่วยปรับแต่งโทนสีให้เข้มขึ้น
หนูยังเปียกอยู่เลย
หมดแรงใช่ไหม ของกิ้วนี่ <laughs> โอ้โหเหลือเพียบเลย
ได้ครับ ตัวละตัวสุดท้ายเลยนะ
มด ออกแบบแมวไว้หลายตัวเลยค่ะ ตัดใบไม้รูปแมวด้วยวิธีนี้ค่ะ
แมวครับ
เสร็จแล้ว
ก็เนี่ยครับมันรูปทรงเหมือนแมวครับมันก็เลยเป็นแมวครับ
ออกแบบเสร็จแล้วงานที่หนูจะไปวาง
เนี่ยครับแป้น
บอร์ดก็คือตามที่หนูออก
มันจะได้ไหนอะ
วางใบไม้ดอกไม้ตามที่ออกแบบที่คิดไว้ ตอนนี้ทุกคนสังเกตและจดจำสีใบไม้ไว้นะคะ
นี่ไงมะม่วง ผมจะทำใบมะม่วงกับใบสักนะครับ อีกแถวหนึ่งมะม่วงน่าจะไม่พอ รู้ละ แมวผมไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เมียเปล่าแมวม่วงอะ บ้านใครมีเอามาอวดที พออันนี้ไปมันพอนึ่งแล้วมันจะเป็นสีม่วงครับ เพราะสีของใบสักมันเป็นสีม่วงครับ ตั้งใจทำให้ข้างๆมันเป็นเขียว แซดๆแล้วก็ตรงกลางมันม่วงๆ เท่าที่ทำมาเลยครับ ชอบหนึ่งเลยนะครับ มะม่วงครับ สองก็จะสักครับ ส่วนสามก็จะเป็นดอกดาวกระจายครับ
ก็จับไม้ม้วนเดี๋ยวหนูจับไม้ กดลงไป
มือเปิดเปล่า
ม้วนผ้าให้เรียบและแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ต้องมีคนช่วยม้วนค่ะ แน่นกลมเหมือนโรตีเลยนะคะ
แรงเยอะๆดิ เออ นั่นแหละ ดึงยืดมาแล้วม้วน
ดึงให้มันแน่นนะครับ ไม่แน่น ชักเยอะ ดึง ดึง
พอแล้วแน่นแล้วค่ะ แล้วก็ปลิ้ง
นำมานึ่ง ความร้อนจะช่วยให้น้ำด่างกรดและสนิมทำงานได้ดีค่ะ
นึ่งเสร็จนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็จะเห็นความสวยงามของมัน
เด็กๆเรียนรู้ว่าการพิมพ์ผ้าจากใบไม้นี่นะคะ ต้องใช้ใบสดๆ ยิ่งสดยิ่งดีสีจะชัด แต่ผลการทำออกมาจริงๆจะเป็นยังไงนั้น ต้องรอลุ้นกันทุกครั้งเลยค่ะ
นี่ของนี่ของนี่ใช่ไหมแมวใช่นี่ของนี่
โอ้นี่ไงเจอละ
Eco Print เป็นเทคนิคการพิมพ์ถ่ายโอนสีและลวดลายของใบไม้ดอกไม้ลงบนผ้าโดยใช้ความร้อน มาดูสิคะว่าใบไม้ดอกไม้ที่วางบนเสื้อ ผลออกมาจะเป็นยังไงนะ
แมวม่วงแมวม่วงว่าไงน้องแมวม่ ใจหนึ่งบอกที่รัก เหมือนของหนูอะเหมือน
ใบสักนึ่งให้สีม่วงค่ะ
ของผมตรง ดูได้เลย มันอยู่ด้านหลังครับ นั่นสีไม่สวยเลย
ใบมะม่วงอ่อนเป็นสีเขียวสดใส
ใจเย็นๆใจเย็นๆกลิ่นเหมือนกัญชาเลยใช่ไหม
ใบชุมเห็ดเทศให้สีเหลือง
อันนี้ใบสบู่
ใบสบู่เลือดสีม่วงให้สีเขียวเข้ม ดอกดาวกระจายให้สีใกล้เคียงกับดอกสดเลยค่ะ
และนี้ก็ดาวกระจาย
เดี๋ยวพอเสื้อเราเนี่ยวันนี้เราตอนนี้เราเห็นเข้มระดับเนี้ยเดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
เปลือกยูคาทำออกมาแล้วเป็นสีเทา
เวลาที่เปิดอ่ะค่อยๆเปิดทีละนิดเพราะว่า
ใบก้างปลาสีโทนเทาดำค่ะ ดอกกะลาปะพฤกษ์ให้สีเหลืองอย่างที่เด็กบอกจริงๆเสื้อยังไม่แห้ง กรดด่างสนิมยังคงมีปฏิกิริยาต่อไป ลวดลายดอกดวงสีสันยังไม่เด่นชัดนัก แต่จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นเมื่อเสื้อเริ่มแห้ง
มีใบก้างปลาใบละหุงแล้วก็ ใบชุมเห็ดเทศ ใบชุมเห็ดเทศให้สีเหลืองแล้วก็ใบละหุงให้สี เขียวเหลืองเหลืองแล้วก็ใบก้างปลาให้ ดำเทา
กลับจากโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาแล้วก็ถามว่าครูแอดวันนี้
ทำการบ้านไม่เสร็จ
ทุกครั้งที่ต้องถามวันนี้ทำผ้าไหมคืออยากจะทำทุกวัน
ทำการบ้านไม่เสร็จ
ซึ่งบางทีเราก็เหนื่อยแต่เด็กอยากทำทุกวันนี่ก็กลับโรงเรียนห่อใบไม้มาละ เอาใบไม้มาแช่น้ำแช่จนเน่าบางทีไม่ได้ทำกันเน่า ต้นไม้ข้างทางเป็นอะไรที่มีค่ามากตอนเนี้ยใช่ไหม น้องบอกว่าพ่อตัดทิ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างคอกวัวรู้สึกเสียดายไหม
เสียดายครับ
แล้วใบอะไรที่หนูบอก
ใบชุมเห็ดเทศครับ ได้ความรู้ครับ แล้วก็ได้ความสนุกด้วยครับที่ช่วยกันทำอะครับ
ได้เห็นคุณค่าของใบไม้ข้างทางที่เขาไม่เห็นประโยชน์ใช่ไหม
ครับ ที่แต่ก่อนเด็ดมาเล่นทุกวันเลยครับ ก็มันเอามาทำแล้วมันสวยอะครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝึกทำ Eco Printing แต่เมื่อลงมือทำครั้งใด เด็กๆก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เรื่อยไป เรียนรู้สร้างสรรค์แก้ไขข้อบกพร่อง เก่งขึ้นทุกวันค่ะ น่าแปลกใจจริงๆเลยนะคะ ใบไม้สีเขียวให้สีต่างๆมากมายเลย สีม่วง สีน้ำตาล สีดำ สีเทา สีเขียว ดอกไม้สีเหลืองย้อมออกมาจะเป็นสีอะไรบ้างนะ ขนาดสีชมพูยังกลายเป็นสีเหลืองได้เลย เด็กๆเขาตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการทำกิจกรรมแบบนี้ และเราขอสนับสนุนให้เด็กๆได้เรียนรู้ความอัศจรรย์ของธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นเสื้อสวยๆน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ